เหลือไม่กี่วันเพื่อนๆ หรือพรุ่งนี้นะครับ เพื่อนๆมือใหม่ชาวครีเอเตอร์ต้องฟังทางนี้นะครับ กฎ นะครับกฎทาง Facebook เขาออกระเบียบคุณต้องทำตามกฎนะครับ เขาออกมาตั้งแต่วันที่ เก้า กันยาแล้ว เขาให้เวลานะหนึ่งเดือนนะครับ เป็นวันพรุ่งนี้คือ หก ตุลานะครับ คุณต้องปฏิบัติตามกฎเขานะครับ ที่ผมจะอธิบายให้เพื่อนๆฟังอย่างละเอียดและชัดเจนนะครับ เพราะว่าบางคนบางท่านกดเข้าไปดูแล้วนะครับ มันมี สิบเจ็ด ข้อ A ถึง Q นะครับ มันยาวและรายละเอียดมาก <coughs> นั่นแหละครับ เพราะว่ามันเป็นภาษากฎหมายนะครับ บางท่านบางคนอาจจะแปลไม่เข้าใจนะครับ หรือบางท่านเพื่อนๆบางคนครีเอเตอร์อธิบายให้เพื่อนๆฟังแล้วนะครับ หรือยังไม่ชัดเจน วันนี้แหละผมจะอธิบายให้กับเพื่อนๆฟังว่าแต่ละข้อมันมีความหมายอะไร และเราต้องทำทุกข้อใช่ และความหมายแต่ละข้อ นั้นนะครับ เราจะปรับใช้ยังไง แต่ละความหมายนั้นแต่ละข้อมันแตกต่างกันยังไงนะครับ นั่นแหละครับ สรุปแล้วเราต้องปฏิบัติใช่ไหม ใช่ นั่นแหละครับ เราต้องมาดูกันจาก A ถึง Q สิบเจ็ด ข้อผมจะอธิบายอย่างชัดเจนนะครับ เข้าใจง่ายนะเพื่อนๆ ก่อนอื่นอย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์ให้คนอื่นชาวครีเอเตอร์หรือเพื่อนๆที่จะสร้างรายได้นะครับ ให้คนอื่นรับรู้ว่าโอเคเขาออกกฎมาใหม่แล้วนะ คุณต้องปฏิบัติตาม แต่ถ้าคุณไม่ปฏิบัติตาม คุณจะโดนอะไรบ้าง นั่นแหละครับ จาก A ถึง Q ผมจะอธิบายไปแต่ละข้อนะเพื่อนๆนะครับ มี สิบเจ็ด ข้อด้วยกัน มาดูข้อ A ข้อ A Facebook นะครับ เขาบอกว่า ในเครื่องมือที่เขาส่งมาให้เปิดสร้างรายได้เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นดาว หรือ Reels หรือสตรีม หรือ การไลฟ์สด นะครับ หรือโปรแกรมหรือโบนัสเนี่ยทั้งหกอย่างเนี่ยนะครับ บางคนบอกว่า ต้องเข้าใจบอกว่าต้องเปิดสร้างรายได้ทั้งหมดในเครื่องมือเลยเหรอนะครับ นั่นแหละมันไม่ใช่นะเพื่อนๆ เขาบอกว่าระยะเวลาภายในหกเดือนนะครับ คุณได้เครื่องมืออันอันไหนได้มาก่อนเนี่ย อย่างเช่นคุณได้ดาว แต่ถ้าคุณยังไม่ได้ตั้งค่าเนี่ย นะครับ ภายในหกเดือนอย่างเงี้ย เขาก็จะยึดเครื่องมือนี้นะครับ เข้าใจไหมครับ อ่า อย่างเช่นคุณได้เรียวอย่างเงี้ย คุณไม่ได้ตั้งค่า ระยะเวลาภายในหกเดือนเนี่ยนะครับ เขาก็จะยึดเครื่องมือคืน แค่นั้นเอง ไม่ได้แปลว่าคุณต้องเปิดสร้างรายได้ทั้งหมด และตั้งค่าได้ทั้งหมดภายในหกเดือนไม่ใช่นะครับ อ่า บางคนบอกว่าไม่ต้องรอหกเดือนพี่ตื่นเช้ามาหนูก็รู้แล้วว่าหนูได้ตั้งค่าอะไรถูกต้องไหม ไม่ต้องรอหกเดือนนะเพื่อนๆนะครับ เพราะเราคือมืออาชีพ นะครับ นี่คือข้อ A มาดูข้อ B ข้อ B เขาบอกว่าถ้าเรานะครับ นำคลิปคนอื่นมาลง บางคนก็บอกว่าไม่เป็นไรนี่เขายังตรวจสอบไม่ได้เลย เขายังจับหนู เขายังจับไม่ได้ว่าเราเอาคลิปคนอื่นมา ใช่ คุณเอาลง คุณทำยอดวิวได้เยอะ คุณทำเหรียญได้ แต่บังเอิญถึงอพอเขา <coughs> อนุมัตินะครับ จะอนุมัติเนี่ยเราได้เหรียญเยอะ สมมุติได้เหรียญเยอะนะครับ พอ เอ ไอ ตรวจสอบเนี่ย ใช่ มันเป็นคลิปของคนอื่นเนี่ยนะครับ เอาง่ายๆคือถ้า เอ ไอ ตรวจสอบว่าเอาคลิปคนอื่นมา คุณอาจจะไม่เจอตอนนี้ พอสิ้นเดือนหรือเขาตรวจเจอ เขาจะยึดเหรียญทั้งหมด <coughs> นะครับ โดยเฉพาะไม่ใช่คลิปนี้ด้วยทั้งหมดเลย คิดว่าทั้งหมดนะครับ ดีไม่ดียึดเครื่องมือการสร้างรายได้ นั่นแหละครับ มันเป็นผลดีไหมล่ะ เราไปเอาคลิปคนอื่นมาไม่เป็นไรหรอก เขาไม่รู้หรอก เรามาดัดแปลงนู่นนี่นั่นซิกแซกบ้าง พอเขาตรวจเจอว่าเป็นคลิปของคนอื่นเนี่ย เราจะโดนนะเพื่อนๆ โดนไม่ใช่ว่าโดนแค่ยึดเหรียญนะ ยึดเครื่องมือนะครับ ดีไม่ดียึดทั้งหมดเลย นั่นแหละครับ นี่คือข้อ B นะครับ มาดูข้อ C ข้อ C เขาบอกว่านะครับ คุณต้องทำตามกฎ <coughs> กฎในที่นี้หมายถึงว่ากฎนโยบายของ partner ที่เขาที่เราสร้างรายได้ณปัจจุบันปัจจุบันนี้ กฎตัวนี้อาจจะเป็นกฎเดิมนะ เพื่อนๆ ลองไปอ่านดูในกฎนโยบายของ partner นะครับ ที่การสร้างรายได้อาจจะยาวนะครับ อันนี้เป็นตัวเดิมเขาเอามาเฉยๆนะครับ เป็นกฎตัวเดิมเพื่อนๆเอาไปอ่านดูนะครับ นโยบายการสร้างรายได้แค่กฎของพื้นฐานน่ะ <coughs> มันน่าจะยาว เพื่อนๆลองไปอ่านดู อย่างเช่นการใช้ภาษาการใช้คำหยาบนู่นนี่นั่น การสุ่มเสี่ยงภาษาการทำคลิปเนี่ยมันเป็นกฎเบื้องต้นนโยบายของ partner เพื่อนๆลองไปอ่านดูนะครับ อันนี้ในข้อ C นะกฎนโยบายตัวเก่าเพื่อนๆลองไปอ่านดู อันนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ มาดูข้อ D ข้อ D เขาบอกว่าหลังจากที่เราลงคลิปไปแล้วใช่ไหมเพื่อนๆ คนอื่นที่มาดูเรานะเขาจะเห็นนะ เห็นคลิปที่เราลงใช่ไหมนอกจากเห็นคลิปแล้ว ยังเห็นโฆษณาที่มันจะขึ้นอีก นั่นแหละครับ คุณยอมรับได้ไหมอ่านะครับ แค่นี้เองและข้อมูลต่างๆนะครับ ที่ปรากฏใน Facebook นู่นนี่นั่น คุณยอมรับไหม อันนี้คือข้อดีนะครับเพื่อนๆ นั่นแหละ ปกติมันจะไม่เห็นนะ ว่าเขาซ่อนโฆษณาไว้ตรงไหนมันจะขึ้นอัตโนมัติใช่ไหม แต่ตรงนี้เขาเปิดให้เห็นว่าจากที่เราดูคลิปคนอื่นมันจะขึ้นมาเป็นสีเหลืองเพื่อนๆสังเกตไหมนั่นแหละ เขาจะเปิดให้เราเห็นนะนั่นนะครับ อันนี้คือข้อดีนะเพื่อนๆ มาดูข้อดี ข้อดีเขาบอกว่า Facebook เป็นผู้กำหนดเองนะเพื่อนๆ ไม่ว่าจะเป็นประเภทโฆษณา ในเข้าในคลิปเราเนี่ยเราไม่เราไม่สามารถไปกำหนดว่าฉันต้องเอาโฆษณานี้มาเข้า ฉันต้องเอาโฆษณารถยนต์ ฉันต้องเอาโฆษณาเครื่องสำอางนู่นนี่นั่นเข้ามาในคลิป เราไม่มีสิทธิ์ นะครับ คนดูเท่านั้นที่มีสิทธิ์ คนดูหมายถึงว่า คนดูที่ดูคลิปเรานั่นแหละนะครับ เขากำหนดเองได้ เขากำหนดที่จะ ปิดโฆษณาหรือซ่อนโฆษณาที่มันขึ้น นะครับได้อ่านั่นแหละครับเพื่อนๆ คุณยอมรับได้ไหม ถ้าสมมุติว่าเขาปิดหรือเขาซ่อนโฆษณาเนี่ยนะครับ ไม่ได้แปลว่าคุณไม่ได้เหรียญนะ คุณไม่ได้เงินนะ ได้แต่เหรียญอาจจะลดแค่นั้นเอง นอกจากโฆษณานี้คุณไม่ซ่อนแค่นั้นเอง หมายถึงว่าคนดูเขาไม่ซ่อนหรือเขาเปิดไป นั่นแหละครับเพื่อนๆยอมรับไหม ถ้ายอมรับก็โอเคนะครับ ข้อ F เขาบอกว่าตั้งแต่ประเทศไทยมีมีเรื่องราวที่ Facebook ที่เขาจะ ส่งไป หา Facebook เนี่ยว่าจะปิดนู่นนี่นั่นมิจฉาชีพเยอะ นะครับ ข้อนี้ก็เลยมาสอดคล้องกันในข้อ F นะครับ ข้อ F เขาบอกว่า เเขา นโยบายเขาบอกว่า ถ้ามี มิจฉาชีพนู่นนี่นั่นนะครับ หรือมาแปะลิงก์ต่างๆใน Facebook เขา นะครับ ทาง Facebook เขาก็จะไม่รับผิดชอบใดๆทั้งสิ้น นะครับ หมายถึงว่าให้เราไป ไปเคลียร์เองนู่นนี่นั่น เอาง่ายๆคือนะครับ เขาจะรัดกุมหรือตรวจสอบให้มากกว่านี้ เพราะนะครับบางครั้งโฆษณาที่เขาเอามาลงหมายถึงว่า Facebook คัดกรองมาเนี่ย นะครับ พอจะมาลงในในช่องของเราถูกต้องไหมนั่นแหละครับ อาจจะมีมิจฉาชีพโฆษณาแอบแฝงมาในโฆษณานี่แหละ นะครับ เขาหมายถึงว่าเขาจะรัดกุมให้มากกว่านี้นะครับ เขาจะตรวจสอบให้มากกว่านี้ นะครับ นั่นแหละครับ คือมันเป็นนโยบายตัวนี้แหละ น่าจะเป็นนโยบายตัวมาใหม่นะครับเพื่อนๆ อย่างเช่น มิจฉาชีพแอบแฝงไป ลงโฆษณาใน Facebook อย่างเงี้ย พอมาลงในคลิปเราปุ๊บ เราก็โดนลงเข้าไปกดอย่างเงี้ย มันก็โดนหลอกโดนนู่นนี่นั่น เขาเลยออกกฎมาว่าในข้อ F บอกว่าเขาจะรัดกุมเขาจะตรวจสอบให้มากกว่านี้นะ เขาจะคัดกรองโฆษณาที่จะมาลงกับเขาให้มากกว่านี้ แค่นี้เองเพื่อนๆไม่มีอะไรมาก อันนี้ในข้อ F นะครับ มาดูข้อ G ข้อ G นะ ข้อ G นี่มันรู้สึกว่าเจ็บปวดสำหรับเพื่อนๆใครหลายคนที่ยัง เปิดสร้างรายได้ไม่ได้นะครับ สร้างรายได้ยังไม่ได้ลงคลิปอย่างเดียว คุณรับได้ไหมข้อนี้ เขาบอกว่า เอาทำไม ฉันเห็นโฆษณามันเข้าในคลิปของฉันน่ะนะครับ ทั้งๆที่ยังเปิดสร้างรายได้ไม่ได้ ทั้งๆที่ยังไม่ผ่านโฆษณาสร้างรายได้เลย ทำไมมันขึ้นนะครับ คุณยอมรับได้ไหมนะครับ เหมือนกับแพลตฟอร์มอื่นของสีแดงเนี่ย อยู่ดีๆมีโฆษณาขึ้นมานะครับ ทั้งๆที่ เรายังเปิดสร้างรายได้ไม่ได้ คุณยอมรับไหม เพื่อนๆยอมรับไหมครับ นั่นแหละ เราเห็นโฆษณานะนะครับ เราจะสร้างรายได้ไม่ได้ก็ตาม เราจะเปิดสร้างรายได้ยังไม่ได้ก็ตาม หรือได้แล้วนะครับ ทุกคนจะเห็นโฆษณามันจะขึ้นหมดเลยนะครับ เอ้า เธอ เธอทำไมเปิดสร้างรายได้ได้นะครับ อ่า ทั้งทั้งที่ อ่า ทั้งทั้งที่ ผู้คนหรือจะผู้ติดตามน่ะยังไม่ถึงเป้า นะครับ เอาง่ายๆคือคุณจะเปิดสร้างรายได้หรือยังไม่ได้ก็ตามโฆษณามันขึ้น คุณยอมรับไหม แค่นี้ จบ นะครับ อันนี้คือข้อ G คุณต้องยอมรับนะครับ มาดูข้อ F ข้อ F อ่าในกรณีนี้อาจจะเป็นในกรณีลิขสิทธิ์ ลิขสิทธิ์หมายถึงว่าเราไปซื้อ เสียงดนตรีประกอบหรือเสียงเพลงเนี่ยมาใส่ใน ในในคลิปเราเนี่ย <coughs> ถ้ามีใบอนุญาตนะครับเซ็นสัญญาถูกต้องกับ Facebook เนี่ย มันก็โอเค แต่ถ้าเราไปก๊อปคนอื่นมาเนี่ยหรือโดยไม่นุ่นแน่นนะครับ ถ้า Facebook เขาตรวจเจอว่าผิดลิขสิทธิ์เนี่ยนะครับ เขาก็จะตัด นะครับ หรือเขาก็จะ ปิด สร้างรายได้ตรงนี้นะครับ หรือเราไปก๊อปงานคนอื่นมาเนี่ยเพื่อนๆอ่าโดยโดยทั้งที่มันมีลิขสิทธิ์อยู่ แต่เราไปก๊อปมาเนี่ย Facebook เขาตรวจเจอหรือคนอื่นเขามาฟ้องว่าอ่าบุคคลนี้ไปเอาเพลงฉันมานะนะครับ ฉันมีใบอนุญาตอยู่นู่นนี่นั่นก็ผิด นะครับ นั่นแหละครับ อันนี้คือข้อ F เพื่อนๆต้องรู้นะ ข้อนี้นะครับ มาดูข้อ I ข้อ I นี่จะจะเกี่ยวกับการยิงแอด ยิงแอดหมายถึงว่าเรายิงแอดโฆษณาน่ะ อย่างเช่นเราขายของเราไปยิงแอดนู่นนี่นั่นนะครับ หมายถึงว่าเขาออกบอกว่าถ้าคุณยิงแอดไปแล้วอาจจะไม่ได้ตรงเป้าหมายคุณ เอาง่ายคือเขาจะไม่รับผิดชอบใดๆทั้งสิ้น นะครับ เพื่อนๆมีแค่นี้เองนะครับ อ่าอย่างเช่นเราไปยิงแอดโฆษณาเนี่ยหรือขายของเนี่ยหรือว่าเกิดโน่นนี่นั่นผิดมาหรือผิดพลาดมานะครับ หรือไม่ได้ตามเป้า ทาง Facebook เขาก็จะไม่รับผิดชอบใดๆทั้งสิ้น นะครับ อันนี้คือข้อ I ข้อ J เนี่ย เอามาตัดกับข้อ I นะครับ ข้อ J เอามาตัดกับข้อ I เอาง่ายๆคือถ้าคุณทำผิดอะไรมาเนี่ย นะครับ บริษัท Facebook หรือ Meta เขาจะ ไม่รับผิดชอบใดๆทั้งสิ้น นะครับ เอาง่ายๆคือคุณทำอะไรมานะทั้งหมดนะข้อ ข้อ I กับข้อ J เนี่ย <coughs> เอาง่ายคือถ้าคุณเสียเงินไปแล้วในยิงแอดเนี่ยเขาก็จะไม่รับผิดชอบใดๆทั้งสิ้น เอาง่ายๆนะครับ มีแค่นี้เอง อันนี้มันเกี่ยวกับการยิงแอดนะครับ มาดูข้อ K ข้อ K อย่างเช่น เรามี Facebook หลายๆเฟซนะ เราไปปั่นยอดวิวเนี่ย เราไปปั่นยอดวิวให้เพิ่มให้คนดูเพิ่มอะไรเงี้ย อันนี้ผิดนะ นะครับ ต้องผิด เพราะว่า ถ้าเราทำแบบนี้นะสมมติว่าเรามีหลาย Facebook นู่นนี่นั่นเราไปปั่นยอดวิวเนี่ยมันผิดนะเพื่อนๆอย่าไปทำนะเพราะว่าอะไรครับ Facebook เขามี วันเดือนปีเกิดที่เราสมัครเขาตรวจสอบได้นะแต่ถ้าเขาตรวจสอบเจอเนี่ยระวังนะโดน ปิดการสร้างรายได้แน่นอนละนั่นแหละครับเพื่อนๆลองต้องลองดูอันนี้เป็นเป็นกฎที่เขา เข้มงวดมากนะครับเพื่อนๆอันนี้คือข้อ K นะครับมาดูข้อ L ข้อ L เกี่ยวกับการรายได้การภาษีอย่างเช่นเอาง่ายๆคือเราได้หนึ่งร้อยเหรียญใช่ไหมถึงจะเบิกได้หนึ่งร้อยเหรียญหนึ่งร้อยดอลนั่นแหละถ้าตีเป็นเงินไทยก็สามสิบห้าใช่ไหมนะครับหนึ่งร้อยดอลเนี่ยหนึ่งร้อยเหรียญเนี่ยนะครับเขาต้องหัก ห้าเปอร์เซ็นต์ ไว้นะไม่ใช่ว่าบางเพื่อนเข้าใจผิดว่าจะได้เต็มนะไม่ใช่นะครับต้องหักภาษี ห้าเปอร์เซ็นต์ ต้องหักภาษีการโอนภาษีต่างประเทศ <coughs> นี่แหละครับเพื่อนต้องเข้าใจไม่ใช่ว่าจะได้เต็ม อ่าหนึ่งร้อยนะนะครับ เขาจะหักไว้ ห้าเปอร์เซ็นต์ เขาจะแบ่งสัดส่วนเองอันนี้แหละเพื่อนๆต้องเข้าใจ นะครับมาดูข้อ M ข้อ M ก็จะสอดคล้องกับข้อ L นะครับหมายถึงว่า นอกจากข้อ L เราได้เสียภาษีแล้วใช่ไหม นะครับข้อ M เราต้องเสียเองก็คือการใช้ App Store หรือ Play Store เนี่ยนะครับอย่างเช่นที่ เพื่อนๆไม่รู้ว่าต้องหักต้องโดนหักนะ นะครับอันนี้เขาจะให้เราไปจ่ายเองนะครับอย่างเช่นเราใช้แอปนะแอป Play Store อ่า App Store เนี่ยนะครับ เอาง่ายๆคือ Android กับ iOS นั่นแหละนะครับอันนี้เราต้องไปเสียเราต้องไปเสียภาษีเองนะครับอันนี้ข้อ L กับข้อ M มันสอดคล้องกันเราต้องเสียทั้งสองอย่างนะครับเพื่อนๆต้องเข้าใจนะครับมาดูข้อ N ข้อ N หมายถึงว่าเราขายของนะเราขายของในเพจนู่นนี่นั่นนะครับ อย่างเช่นในกรณีเราใช้ฟีเจอร์อื่นโดยไม่ใช่ของ Facebook อย่างเงี้ย <coughs> หรือคนอื่นมาแปะลิงก์เราในในขายของอย่างเงี้ย ในกรณีที่เราจะไปกดเข้าไปโดนหลอกโดนนู่นนี่นั่นโดนโกงนะครับหรือ เราไปซื้อในแพลตฟอร์มเนี้ยมาเขาไม่มาส่งของเราอย่างเงี้ยโดนโกงนู่นนี่นั่นทั้งหมดโดนแปะลิงก์โดนมิจฉาชีพนู่นนี่นั่นบ้างนะครับเราไปซื้อของเขาไม่ส่งมาให้เนี่ยนะครับทาง Facebook เขาจะไม่รับผิดชอบใดๆทั้งสิ้นอย่าไปฟ้องเขานะนะครับเพราะเขาไม่รับผิดชอบคุณต้องไปดูแลกันเองคุณต้องไปตามเองนั่นแหละครับ โอเคง่ายไหมอันนี้คือข้อ N เข้าใจง่ายๆแค่นั้นเองนะครับเพื่อนๆมาดูข้อ O นั่นแหละครับ ข้อ O นี่มันมันมันเป็นเหตุที่เขาต้องออกกฎมาใหม่ข้อนี้อาจจะยาวหน่อยเพื่อนๆต้องตั้งใจฟัง O O อย่างเช่นเห็นเห็นไหมครับเพื่อนๆที่เขาแชร์แชร์ยอดเงินยอดเหรียญว่าคุณได้เท่าไหร่นะครับโชว์ข้อมูลเชิงเชิงลึกเขานั่นแหละ นะครับว่าฉันได้เหรียญนะปั่นยอดเหรียญว่าเออให้คนมาติดตามเออให้คนมาดูยอด วิดีโอเราให้มียอดวิวเพิ่มเนี่ย <coughs> นี่แหละครับคือเขาไม่พอใจไม่พอใจนี่หมายถึงว่า เธอเอาข้อมูลฉันไป ไปประกาศไปบอกคนอื่นในที่สาธารณะทำไมอ่ะ ฉันไม่ใช่ฉันไม่ให้ไปบอก ฉันให้แค่คุณทำในเรื่องบางอย่างที่ ที่ที่เธอไม่ต้องทำอ่ะ อ่าอันนี้แปลมาจากภาษานะนะครับนั่นแหละ คือฉันไม่ให้เธอทำนะเอาง่ายๆคืออย่างเช่นเราไปทำงานบริษัทนะ อ่าอย่างเช่นฝ่ายบุคคลนู่นนี่เขาไม่ให้หรือเจ้าของบริษัทเขาไม่ให้บอกนะว่า เรื่องราวของบริษัทคุณไปพูดทำไมเรื่องการเงินคุณไปพูดทำไมคนบุคคลนี้เป็นยังไงคือเขาไม่ให้พูดเหมือนกันกับ Facebook นั่นแหละ อ่าอย่าไปโชว์นะต่อไปเหรียญนะ อ่าถ้ามีไปลบออกเลยนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้วันที่หกมาเขาตรวจสอบเจอเนี่ย โดนเด้งนะปิดการสร้างรายได้นะเพื่อนๆนี่แหละต่อไปเขาไม่โชว์แล้วคุณจะได้เหรียญเท่าไหร่เขามาให้คุณอธิบายเกี่ยวกับเฟซ การสร้างรายได้แล้วเขาไม่ให้โชว์ยอดเงินโน่นนี่นั่นและนั่นแหละครับใครมีรีบไปลบเดี๋ยวเจอเดี๋ยวปิดสร้างรายได้นะอันนี้จะหาว่าไม่บอกไม่เตือนอันนี้คือข้อ O เจ็บปวดมากเลยเพื่อนๆข้อนี้นะครับมาดูข้อ P ข้อ P เขาบอกว่าทั้งที่คุณจะเล่น โปรไฟล์หรือเพจนะ จะอยู่ในการควบคุมของบริษัทของเขาคือ Meta หรือ Facebook นะครับหรือเราเอาง่ายๆคือเราไปทำงานหรือบริษัทอื่นหรือไปทำอะไรก็ได้อะ ชื่อของคุณจะปรากฏอยู่ในเฟซ คุณยอมรับไหมมันจะขึ้นเลยว่าคุณทำอะไรที่ไหนนั่นอย่างไรเพราะว่าอะไรเพื่อนๆเขาจะ เอาง่ายคือเขาระเบียบขึ้นนะเพราะว่ามันมีมิจฉาชีพเยอะนะครับเขาต้องมีข้อมูลเรา เราไม่รู้ว่าเราเป็นมิจฉาชีพหรือเปล่าไงนะครับเขาต้องมีข้อมูลว่าคุณทำงานบริษัทไหนนู่นนี่นั่นเขามีไว้เพื่อเขาป้องกันเขา ว่า เอาไม่รู้ว่าเป็นมิจฉาชีพหรือเปล่าแต่อาจจะมามาแบบแอบ แอบแฝงเราเนี่ยเขาเลยป้องกันไว้เขามีข้อมูลพื้นฐานไว้เฉยๆว่าคุณทำงานบริษัทเนี่ยเขาเตรียมไว้แค่นั้นเองเพื่อนๆไม่มีอะไรมากนะครับ คุณเปิดเผยไหมคุณยอมรับไหมนั่นแหละครับคุณต้องยอมรับนะนั่นแหละครับ อันนี้คือข้อ P นะครับเพื่อนๆมาดูข้อ Q ข้อสุดท้ายนะครับ จาก A ทั้งหมดเนี่ยสิบเจ็ดข้อเนี่ย นะครับหรือสิบหกรวมกับ Q เนี่ย คุณต้องยอมรับ นะครับคุณยอมรับไหมฉันต้องยอมรับอยู่แล้วว่าเพราะฉัน สร้างรายได้ใช่ไหมบางคนท้อเหนื่อยเห็น เห็นพี่พูดแล้วรู้กฎแล้วนะครับพรุ่งนี้เป็นวันสุดท้าย บางคนต้องไปไล่ลบคลิปใช่ไหมครับนั่นแหละครับคุณยอมรับไหมถ้าคุณจะสร้างรายได้คุณต้องยอมรับหรือไม่ยอมรับเขาก็ยอมรับให้เรา แค่นั้นเองคุณยอมรับไหมจากที่ A ถึง Q เนี่ยสิบเจ็ดข้อเนี่ย ฉันพูดตามนี้นะอธิบายตามนี้นะคุณต้องยอมรับและปฏิบัติตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไป นะครับเพื่อนๆ เจ็บปวดไหมครับคุณจะไปต่อหรือจะหยุดละทีเนี้ย ยิ่งฉันสร้างรายได้ยังไม่ได้ยังไม่มีกฎเกณฑ์อีกนะครับทำไมจึงเป็นอย่างนั้นผมขอสรุปคือนะครับกฎที่เขาออกมา สิบเจ็ด ข้อนี้มันก็ไม่ต่างจากกฎเดิมของ Facebook นะครับเอาง่ายๆคือผมสรุปก็คือที่มาเพิ่มเติมก็คือนี่แหละ เขาจะระวังต่อไปเขาจะระวังมาก เขาจะคัดกรองโฆษณาที่เขาจะเข้ามา ยิงแอดของเขาเนี่ยเขาจะคัดกรองให้มากนะครับเพราะว่ามันมีมิจฉาชีพเยอะ แค่นั้นเองแล้วก็ ข้อมูลเกี่ยวกับเชิงลึกของเขาเนี่ยนะครับเกี่ยวกับรายได้นู่นนี่นั่น นั่นแหละครับเขาไม่อยากให้โชว์เอาง่ายๆคือเขาไม่อยากให้ แพลตฟอร์มอื่นบริษัทอื่นคนอื่นมา ลอกข้อมูลเขานะครับเอาง่ายๆประมาณนี้แหละ นะครับแล้วก็กฎของ partner นะครับคุณก็ไปอ่านเพราะว่าอะไรเพื่อนๆณปัจจุบันนี้มีคนหรือมีจำคนจำนวนมากทั่วโลกเขาเปิดสร้างรายได้หรือเขาทำเพจการสร้างรายได้นี้เยอะ นะครับเอาง่ายๆคือเขาไม่อยากให้เราทำผิดกฎนั่นแหละพอทำผิดกฎแล้วมันก็นู่นนี่นั่นมาเลยมาแก้ยากเขาอยากให้เราเป็นตัวของเราละสร้างเองทำเองมีคอนเทนต์เองมีคอนเซปต์เองนะครับสร้างขึ้นมาด้วยตัวตนไม่อยากไปก๊อปคนอื่นมาบางคนก็ไปลักไก่นู่นนี่นั่นนั่นแหละครับคือเขาไม่อยากให้เราไป ไปก๊อปของอื่นมาที่มีลิขสิทธิ์เขาอยากให้เราทำเองใช่ไหมครับเพื่อนๆ โอเคละที่ฟังมาทั้งหมดเนี่ยนะนะครับเป็นยังไงบ้าง ฉันต้องไปต่อหรือหยุดเพื่อนๆคอมเมนต์ใต้ใต้โพสต์ได้ไหมว่า คุณยังจะเล่น Facebook ต่อไหมหรือคุณจะยังทำต่อไหมนะครับคุณจะยังไปต่อไหมคุณจะยังเดินหน้าต่อไหมคุณจะยังเล่น Facebook อีกไหม เ, เล่นเพราะอะไรนั่นแหละครับเล่นก็ ถึงไม่เปิดคุณไม่เปิดสร้างรายได้ใช่ไหมคุณก็ต้องเล่นคุณก็ต้องเจอโลกออนไลน์อยู่ณปัจจุบันเพื่อนๆนั่นแหละครับไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์ม Facebook แพลตฟอร์มอื่นก็ตามทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ต้องมีกฎมีเกณฑ์ทุกอย่างนะครับเพราะเราตื่นขึ้นมาเราก็ต้องเจอกับ Facebook เจอกับแพลตฟอร์มอื่นที่หน้าตาที่เราแปลกใหม่ โลกออนไลน์เราต้องเจอฉะนั้นแล้วผมเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆชาวครีเอเตอร์มือใหม่เราต้องเดินหน้าต่อไปอย่าท้อนะครับเพราะ โลกปัจจุบันเราหาเงินทางอากาศเราต้องสร้างจุดยืนให้เรานะครับเราต้องสร้างกลุ่มเป้าหมายของเราให้เจอนั่นแหละครับเดินไปไหนก็ได้ตังค์ใช่ไหมเพราะเราหาเงินในแบบนี้แค่คุณยอมรับทั้งหมดโอเคนะครับ สิบเจ็ด ข้อ A ถึง Q เนี่ยหวังว่า ตอบโจทย์ กับเพื่อนๆหลายๆคนนะครับคงรับรู้นะนะครับใครรับทราบรับฟังแล้วก็อย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้คนอื่นหรือเพื่อนๆเห็นที่ยังไม่รับรู้นะครับเป็นกำลังใจให้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ